พยายาม
เล่นให้ล่าง
kick kick off kick off
เล่นให้ล่าง
ล่างแล้วก็ kick off ก็คือว่าเตะให้ ขับเคลื่อนให้มีการริเริ่ม
ก้าวข้างหน้าหน่อย
เอ่อถ้าไม่มีการเขี่ยลูกมันก็ไม่มีมันก็ไม่ไป
งานเมื่อก่อนเมื่อก่อนท่านทำจดหมายข่าวเล็กๆนะ ชื่อจดหมายข่าวอนุรักษ์ เอ่อเป็นจดหมายข่าวที่เกี่ยวข้องกับเอ่อพุทธศาสนากับการอนุรักษ์ได้ทุนของ ได้ทุนของกระทรวงสาธารณสุขมาทำปกติท่านจะชอบทำหนังสือเขียนหนังสือ ออกจดหมายข่าวก็ก็ฉบับเล็กๆมีคนอ่านก็ไม่มากก็ช่วยกันทำแบบอาสาสมัคร
ในคำสอนของท่านนะครับ พระไพศาลท่านมีความเป็นกวีอยู่ เพราะฉะนั้นภาษาที่เวลาถ่ายทอดผ่านหนังสือผ่านบทความเนี่ยมันจะมีความ สละสลวยของภาษานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น มีอันหนึ่งเนี่ยท่านก็พูดว่า ป่าเนี่ยมันยิ่งลึกเนี่ยมันยิ่งงดงาม ก็เหมือนกับใจคนนะครับ ถ้าเราทวนกระแสของกิเลสเนี่ยเข้าไปลึกเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะพบความงดงามเหมือนกับการเดินเข้าไปในป่าที่มันลึกขึ้นเรื่อยๆ การเปรียบเทียบ หลักธรรมกับ กับอะไรอย่างนี้เนี่ยของท่านเนี่ย เยอะครับเยอะมากเลย จิตใจคนเราก็เหมือนกัน ก็สามารถจะทำความทุกข์หรือสิ่งที่เหมือนกับเป็นปฏิกูลนะครับ ให้เป็นความงดงามทางจิตใจได้ด้วยการด้วยการเจริญสติด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์ก็จะสอนท่านจะเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับ
หลังๆเนี่ยท่านทำงานหลักๆอยู่สักสองอย่างที่ที่ท่านตั้งใจว่าจะทำก็คือเรื่อง ทำความสร้างความเข้าใจเรื่องการตาย ที่สอดคล้องกับหลักธรรม แล้วก็เรื่องสันติวิธีซึ่งท่านก็ทำของท่านมาโดยตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ยังเป็น วัยรุ่นด้วยซ้ำนะครับ <coughs> ในสันติวิธีนี่หมายถึงว่าท่านมีความเชื่อว่า คนเราสามารถแก้ไขความขัดแย้งหรือก้าวข้ามความขัดแย้งได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง